อ่าหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้นี่มาเบิ่งหาเห็ดเคลียหา
อยู่นำเหง้าเพกพี่น้องนะเห็ดเผาะเห็ดเผาะน่ะอยู่พี่ก็มีอีกดอกเห็ดเผาะ
เบิ่งทั้งพี่ทั้งพี่
โอ้นี่
เห็นแล้วบ่
ดอกโอ้ดอกนี้ยังบ่ทันดอกใหญ่ปานใดนี่ดอกนี้โอ้เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะหนังน่ะได้แล้วโอ้ยังดอกน้อยอยู่
เอามือเอามือขวดเอาเลยบ่
กดเอา
เห็นแล้วบ่อืม
โอ้ได้บอลละซ้ำนี่กำลังแตกพี่น้องกำลังแตกอืมเห็ดเผาะเห็ดเผาะอืมแต่พอเหาะน้อยๆนึงก็แตกอืมอีกพี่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 ก็มีอืมมันแตกอยู่แนวนี่มันแตกแนวนี่แม่เห็ดเผาะบ่น่ะแม่นอยู่พี่ก็แม่นก็อยู่แคมป์ขี้หินน่ะพออีกแล้วพี่น้องเห็ดเผาะเห็ดเผาะนี่แม่มันมื่นตาอยู่นี่มื่นตาเขามองอยู่บ้านนี่พี่ก็แม่นนี่พี่พี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ อ้าว โอ้ ลายตาซะเลยเนาะ นี่ เป็นดอกเป็นดอกอยู่เห็ดเผาะ อ่า ให้มาเบิ่งสิพี่น้อง ยามเพิ่นเห็นเห็ดเผาะ มื้อนี้มาหาเห็ดเผาะกับยานำ เบิ่งพุ่น ดอกเห็ดเผาะ โอ้ยผู้ยุผู้เยอยู่ นั่นแม่แม่แม่นั่นบ่แม่นบ่นั่น
แม่นแม่น
โอ้
ได้เห็นแล้ว
นั่น ในแล้วคุณน่ะ
สามสี่ดอก
เก็บเก็บเก็บ
สี่ดอก
นู่น
ดอกงอ
คุณน่ะผู้ยุอยู่ อืม มาหาเห็ดมึงดู
อืม
มึงดูมึงดู
มีบ่มีบ่
มึงดูมึงดู แตกยังนี่ มันแตกยัง อืม
จักแล้ว
แตกแตกนี่ เบิ่ง สิให้เบิ่งรุ่น <laughs> รุ่นไปนำกันมันแม่นบ่ว้าย เห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดเผาะ นั่น แตกเห็ดเผาะ พี่พี่ เห็นบ่ เห็นบ่มีแต่ดอกขาวๆนั่น เห็ดเผาะจ้ะค่ะเห็ดเผาะ แตกเห็ดเผาะจ้ะค่ะ อืม เห็ดแนวโอ้พี่พี่พี่ กำลัง กำลังออก นั่น แตกเห็ดเผาะแตกเห็ดเผาะ แตกเห็ดเผาะน่ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะ
อื้อหือ นะครับ
อืม
แตกแตกโอ้แตก
แตกยัง แตกเห็ดเผาะนี่แม่นบ่
นะ
ดึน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 ว้าย
อือหือ
ปาดสาม สามดอกแม่
พี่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 
เฮ้ย
พี่
เอาขึ้นอีกนี่นี่นี่
พี่พี่พี่แตกแม่นบ่
เห็ดเผาะ
แม่นอยู่บ่นี่
อืม แม่นแม่น
แม่นอยู่บ่นี่
แม่นพี่พี่พี่ ทางพี่บ่ถึงพี่
อืม
แตกอยู่นี่ก็แม่น
อืม อืม
เห็ดเผาะ ก็แม่น
อ้าว
เห็นบ่
บ่ได้ใส่ใส่เสียมเด้อมื้อนี้ ทั้งใส่ทั้งเสียม
บ่ปากดังบ่ปากดังว่านะนี่นี่นี่แตกแต่พี่ ผู้ยุอยู่อือ ใส่อีกใส่อีก
พี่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 
โอ้ยพี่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 ก็มี
อ้าว
อันนี้ก่อน
อืม
อืมออกย้ายออกย้ายพี่น้องมันกำลังแตก
อืม
นี่ อ้ออ้ออ้อ ทางนี้เอาเสียมเลยพี่น้อง ใส่อีก
มาแล้ว
หมดยัง โอ้พี่พี่พี่
พี่บอกพี่บอก
พี่พี่
พี่ นะพี่
พี่
พี่
เอ้ย แตกเรียงมาเลยเนาะ นี่ โอ้ยเต็มกำแล
อ่าโอ้ยโพด้
ว
งามอีกแล้วครับเห็นอีกแล้ว เห็นแล้วกำลังแตกอีกแล้ว อืม ก็สิเป็นทรงนี้ครับแตก อืมพุ่นนะเอ้ยพุ่น พูดน่า หลังจากหาเห็ดแล้ว พักกินข้าวก่อนไปหาต่อ เอาเบิ่งครับผลงานก่อนเบิ่งผลงานก่อน เปิดเบิ่งผลงานก่อนมื้อนี้ อืมสองตา ตานี่คงแต่น้อยตานี่คงยาตานี่ มากับยา พุ่นน่ะอุ้ยเห็ดผอครับพุ่นน่ะ นั่งกินข้าวอยู่อืม
ใช่ที่ไปได้เหรอ
นั่งกินข้าวอยู่ ยาอยู่ทั้งพี่ <laughs> ยานั่งอยู่ทั้งพี่ยาก็ลูกไผ่มาหาลูกชายพามามื้อนี้ เอากินข้าวก่อนฮะนี่ ข้าวปิ้งไก่พุ่นได้ เอาหลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาไปต่อฮะนี่ หาเห็ดพุ่น โอ้บรรยากาศก็ดีให้ได้มื้อนี้ อ่ะเอาหาเห็ดมื้อนี้ พอแล้วบ่
โอ้พอแล้ว
ว่าคือพอไว้ฮะนี่
มันแตกมันแตก
อืม ใส่ใส่
เดี๋ยวลองนึง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หากัน เหมาะทำไมมันแตก
อืม เอาทางไหนทางไหน
โอ้โอ้พี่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 
ทางไหน
พี่พี่
มามามา
โอ้คือมีแต่งาใหม่แก
อืม ใส่ใส่
อืม
ใส่
เก็บงาใหม่ออกกันพี่น้อง
นี่บ่ โอ้ยคุณบ่
นี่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 
อืม
แตก
อืม
แตกยังล่ะ <laughs> ว่าแต่แตกวันนี้ก็แม่นนี่นี่
<laughs> ใส่
นี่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 
บ่
โอ้พี่น้องเห็นบ่น่ะ
แม่นอืม
ดอกเห็ดอีหลี
อืม
เห็ดเพาะ
นั่นหลัง
น่ะ
นี่หลังจากกินข้าวแล้วหาต่อว่าท่าน
หาเห็ด <laughs> พี่พี่พี่
หาหาเห็ดบุญหาต่อ อืม
มาเอาพี่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อืม
นี่เห็ดเพาะเอ้ย พี่
อืมพุ่นน่ะ
อืม ใช่เลย เองแต่ผู้โยอยู่พุ่น น่ะ ได้หลายดอกอยู่เด้ นี่ เก็บโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บคนเก็บคน ดำเป็นดำมือ
โอ้ยลุยเลยนะมันนะ
คุณน่ะ ลืมใส่ถุงมือ มันแตกมันแตก หาเห็ดหัวแตกเอ้ย มันถึกแดดมันแตกว่ะ คุณน่ะ ดอกหน่อยๆก็มีใส่อีกอืมนี่ก็แม่นโอ้พี่พี่พี่เพาะเห็ดเผาะอืม
อืมดอกใหญ่ตัวนั้นน่ะ
อืม โอ้พี่
อืม
มันอยู่ใต้อันนี้โอ้
อืมนะโอ้ยกำหนึ่ง
แกะออกเอา น่ะ
เนี่ยกำหนึ่ง
เห็นบ่
อืมอ่า
พี่เอีย
อ้าวเมื่อแล้วบ่
นั่นแหละมันบ่มา
พูดเบิ่งครับบรรยากาศดีสำหรับครับหาเห็ด
น่ะ
หลังจากกินข้าวแล้ว
ดอกมันแตก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมมาพ้อช่องกระแตน้อย Channel อ่ะมื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดเผาะครับมื้อนี้แกงเห็ดเผาะอาหารตามฤดูกาลเนาะครับเนาะหน้าเห็ดเผาะช่วงนี้ครับอืมอ่ามาครับมาสดร้อนๆนำกันมื้อนี้มากับแจ่วกับผักมีลวกผักกาดจองมีผักกาดครับผักกาดขอดผักกาดผักกาดครับ แล้วก็บักถั่วเนาะครับเนาะมื้อนี้อ่ะมามาครับมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้โอ้สดมากต้มมาใหม่ๆร้อนๆครับแจ่วหัวผักบัวเห็ดเผาะไปหาเองครับไปกับแตน้อยไปกับย่าแตน้อยน้ำแตกปุ๊บๆดีฮะ มีแต่ดอกผู้ดี มันนี่แต่หน่อยพาขึ้นภูขึ้นผาเด้อครับหาหาหน่อไม้หา เห็ด ไปหาเมื่อยๆนี่ มาแกงสดโอ้แซ่บเลยครับ น้ำเที่ยงครับมื้อนี้ข้าวเที่ยง บ่าวกำได้กินแล้ว <coughs> แกงเห็ดเผาะ <coughs> เห็ดเผาะครับปีนี้ปีหกเจ็ด อื้อหือ พริกหลอ จวดขนาดเลยพริกหลอ ดอกผู้ดีกิน อ่อนๆดอกเห็ดเผาะ อืม ผักติ๋ว ผักติ๋วผักนางตู แกงเห็ดนี่ใส่ใบม่วงก็ได้นะครับ ใส่ผักติ๋วก็ได้ใบม่วงนี่แซ่บอีกอย่างหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักตัวนี้ อืม อืมเรียบร้อยครับมื้อนี้แกงเห็ดเผาะเทื่อแรกของปีหกเจ็ดครับเนาะแซ่บครับไปหาเองนี่ที่มีเมื่อจักหน่อยเนาะมาแกงโอ้แซ่บที่หิวจักหน่อยอ่ะมื้อนี้เบาเบากำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมตลอดมาเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมก็ฝากนี่เด้อครับช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ